กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผม ขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ 20 เมษายน 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็เลทเปิดชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ขวัญ ส.บุญตานะครับแบบที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผม เป็นเอกลักษณ์ของผม บุคลิกของผมมันเป็นสไตล์ของผมที่ชัดเจนตรงประเด็นจริงใจเปิดเผยแน่นอนครับ ของมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @py24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK9955 ย้ำ KIGK9955 ก็ทักทายมาได้นะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ลายเสียง300ลายพิมพ์200 บาท คำว่าเดือนละก็คือเดือนชนเดือนครับไม่มีเอาเปรียบพี่น้องสมาชิกไม่เอาเปรียบเพื่อนมนุษย์แน่นอนสไตล์ขวัญ ส.บุญตามันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ลายเสียงของเราฟังง่ายนะครับ ราคาไหลลื่นดีไม่มัวไปร้องเล่นร้องลองกระอึกกระอักให้ท่านเสีย feel เสียอารมณ์ในการฟังแน่นอนครับนะ ง่ายก็คือง่ายครับส่วนลายพิมพ์200 บาทจังแน่ กินกล่อมเลย ไปดูขาใหญ่ผมไปดูบรรยากาศผม ไปดูตัวเงินที่เขาสาดใส่กันในลายพิมพ์ได้เลยครับนะท่านชอบฝั่งไหน FC ฝั่งใดขาใหญ่ ฝั่งไหนใส่เข้าไปเลยไม่ต้องเล่นตามจังหวะผมก็ได้ครับไปสัมผัสเอาครับพี่น้องผมบอกเกินคุ้ม ชัดเจนอยู่แล้วครับ200 บาทไม่ต้องขี้เหนียวนะครับเงิน 200-300 ยิ่งมวยช่วงนี้มันเทศกาลนะครับนะมันต่อยตามราคานะครับ แล้วก็ตัดสินตามราคาให้กันนะครับนะเห็นไหมช่อง3เมื่อวานเนี่ยดราม่าเต็มๆเลยไอ้คู่วูคองกับไอ้เพชรเมืองศรีนะครับแต่กลุ่มเรานี้ต้องบอกว่า อร่อยเหาะเลยเอาอย่างนี้ดีกว่ากลุ่มพิมพ์นะครับ มันชัดอยู่แล้วนะครับนะ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าช่อง3ผมแพ้ครับ แพ้ก็คือแพ้ครับนะ ผมประเภทอย่างนี้อยู่แล้วไม่ค่อยสบายใจนะครับ แพ้ก็ออกมายอมรับเพื่อจะแก้ไขให้ท่านผมไม่สบายใจอ่ะผมมาวิจารณ์ให้ท่านไปหาเงินแต่ว่าในกลุ่มลายพิมพ์เหล่านี้ มีความสุขเข้าบ้านกันหมดถึงจะแพ้ก็ช่างเพราะบรรยากาศสดเมื่อวานนี้มันกินกล่อมกันจริงๆนะครับนะ ก็อย่างนี้แหละครับผมแพ้แล้วก็ ไม่ค่อยสบายใจแต่ชนะผมก็ไม่โอ้อวดนะครับนะสไตล์ผมชนะผมก็ใจเฉยๆนะครับ มวยช่วงนี้อยู่เทศกาลอยู่นะระมัดระวังนะครับ คู่ที่1เสือตัว24ก้องสนั่นสอเทียนโพ112จะพบกับจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับ เลทเปิดก่อนเลยก้องสนั่นต่อ54ก้องสนั่นต่อ54 7:50 นาทีเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์เช้าวันอาทิตย์เลนแบบนี้ เมื่อเช้าเนี่ยเขาก็เขียนกระดานว่า112เท่ากันทั้งคู่แหละครับ ตามเข้าไปกระดานผีเนี่ยชัดเจนนะครับแต่ความจริงไอ้ก้องสนั่นได้ลดอยู่นะครับมาได้ลดอยู่นะครับส่วนไอ้จากล้าก็มาพอดี นะครับตามกระดานเข้าไป ไอ้ก้องสนั่นนี่ซ้ายแม่นยำครับ จากตัวสำรองแหละก็อัดตัว ในมวยรอบตกรอบไป แต่ผมมองว่าไอ้ตัวที่ก้องสนั่นชนะมาไม่เท่าไหร่อ่ะมันยึกยึกยักยักกล้ากล้ากลัวกลัวเก๊เก๊กังกังไอ้เทียนหลวงอึ่งอุบล ไม่มีอะไรเลย ถ้าไอ้เทียนหลวงอยากเตะหน่อยเดินเตะหน่อยเนี่ยไม่มัวยึกยักกล้ากลัวไอ้ก้องสนั่นไม่ได้มาถึงตอนนี้วันนั้นน่ะ แล้วที่สำคัญจบแล้วมันก็ดูชูใครก็ได้ด้วย มันมาจากเวทเล็ก ผ่านของอ่อนๆเอาตรงๆเลยครับนะ ก็ได้ส้มหล่นมาต่อยมวยรอบแล้วก็มาอัดไอ้เทียนหลวงซึ่งกึกกึกกักกักเก๊ๆกังกังกล้ากล้ากลัวชนะมาชัดเจนครับ ผมมองว่าก้องสนั่นไม่มีลูกหนักไม่มีลูกโป้งลูกป้างลูกตาย มันจะแต่ว่าหัวใจมวยธาตุมวยมันดี เตะซ้ายแล้วมันก็จึกจักจึกจักอยู่นั่นแหละไม่มีลูกโป้งขนาดนั้นแต่หัวใจดีนะครับนะธาตุมวยใช้ได้ไม่แพ้น็อกง่ายนะไอ้ตัวเนี้ยไปดูไอ้จากกล้า ซ้ายเหมือนกันแม่นคมเลยหนักแรง สูงยาวกว่าชัดเจนเลยวันนี้ไอ้รูปที่แต่งมาเป็นภาพ AI ที่มันสูงเท่ากันไม่ได้หรอกจากกล้าต้องสูงกว่าลอยกว่าคนน่ะ หมัดศอกนี่รัวเป็นชุด ผ่านของหนักๆแข็งๆมากกว่าจำนวนไฟก็ไม่ห่างกันหรอกคู่นี้แต่จากกล้ามันสัตว์ ใส่แต่เบอร์ใหญ่ๆของแข็งๆมากเยอะกว่า อาจจะโครงเคลงโครงเคลงหลุดหลวมนิดนึงครับแต่ว่าลูกหนักลูกแม่นลูกคมมีนะครับไอ้ตัวนี้แบบน็อกเขาได้หมอบก็เป็นเพราะมันเปิดหน้าใส่ป้องกันตัวไม่เป็นนะครับ วันนี้คงไม่มีกลัวรุ่นน้องครับนะรุ่นพี่อายุ17อ่ะ กับเด็กอายุ15ปีอ่ะ คู่นี้มันซ้ายเจอซ้ายเลย รูปร่างเนื้อตัวเมื่อเช้าเนี่ย ดูว่าจากกล้าต้องได้ลอยกว่านิดๆแหละนะครับนะ เนื้อตัวก็ดูดีใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ไอ้กล้องสนั่นมาได้ลดครับไม่ได้มา112หรอก เมื่อเช้าเนี่ย คู่นี้นี่ชอบมวยรองครับ ไอ้กล้องสนั่นต่อ5-4ต่อไม่ได้หรอกมวยอ่ะ ฟังครับมันต่อไม่ได้ อย่าไปต่อนะกล้องสนั่นเนี่ย นอกจากกล้ายากจริงจากกล้าอาจจะโดนไม่ค่อยได้แต่กล้องสนั่นไม่มีลูกโป้งลูกตายกลับกันไอ้จากกล้ามันมีลูกโป้งลูกตาย อาจจะใส่กล้องสนั่นวูบวาบโครงเพลงลองครับชอบมวยรองจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มลองตอนนี้แหละตอนผมวิจารณ์เนี่ยฟังเข้ามาฟังผมเนี่ยแล้วก็กดลองไว้เลยเดี๋ยวมวยขึ้นไปปะทะกันนี่ท่านได้แต่งตัวก่อนเลย ชอบจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้มนะครับนะเกือบจะแข็งโป๊กแหละแต่ถ้าให้โป๊กนี้มันจะ3โป๊กเอาแค่2โป๊กพอนะครับ ต่อไม่ได้หรอกมวยนะครับ ขึ้นไปเดี๋ยวราคามันก็ได้ออกตัวแล้วลองตอนนี้เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าซ้อมค่ายใหญ่ที่ต่อซ้อมกับท่านสารวัตรเชษฐ์ ไอ้ก้องสนั่นน่ะไอ้จากล้ามันซ้อมค่ายเล็กกว่าเท่านั้นแหละ ไปคู่ที่2ครับเสือตัวที่24อนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์112พบกับราชศักดิ์เกียรติหมู่5เลทเปิดอนันตชัยต่อ74อนันตชัยต่อ74โอ้ถือว่าแพงอยู่แต่ก็ชิวๆฟังต่อไปครับถือว่าแพงแต่ก็ชิวๆ เมื่อเช้าเขาก็เขียนกระดานมา112เท่ากันแหละตามเข้าไปไอ้กระดานผีเนี่ยนะครับ อนันตชัยตัวนี้ ก็มวยเข่าแหละแต่ก็ถือว่าครบเครื่องอยู่นะครับนะ รวดเร็วไวดุดันขยันดีครับฟอร์มสดเลยจากตัวสำรองแต่ทรงมวย หัวใจมวย ลูกขยันลูกสู้ไม่มีทางเป็นมวยมาจากตัวสำรองเลย มันไม่ใช่ตัวสำรองเลยถ้าทรงเนี้ยแต่ว่ามันมาจากตัวสำรอง บรรยากาศดีนะครับทีมเนี้ย มวยทีมเซียนนะหน้าเสือสาดใส่ทุกราคาถ้าเป็นช่อง3ทีมลานนาวอเตอร์ไซค์นี้ไม่ธรรมดานะครับแต่นี่มันช่อง7เพราะว่าทุกเวทีมันมีเจ้าถิ่นเจ้าที่แตกต่างกันออกไปเมื่อวานก็เสร็จเจ้าถิ่น คู่เอกช่อง3ไอ้วูคองกับไอ้เพชรเมืองศรีอ่ะไปฟังผมสรุปมวยเมื่อวานนะครับนะทำไมถึงบอกว่าในกลุ่มเขามีความสุขกันกลุ่มลายพิมพ์ มันมีเจ้าถิ่นนะครับแต่ละเวที ชัดเจนครับอยากรู้ไปอยู่กลุ่มพิมพ์ผมครับพิมพ์ให้ชัดๆอ่านให้ง่ายๆไปเลยนะครับ ท่านก็ไปตัดสินใจเอา เขาพิมพ์ส่งให้แบบนั้นแล้วนะครับ เจ้าพ่อจอมอัดฉีดคอยจะคุมหน้าเสือให้นะครับจิมมี่ ไฟแรงนะครับไอ้อนันตชัยทีมนี้หัวใจมวยธาตุมวยร่างกายมวยดีกว่าวันนี้มาจากตัวสำรองก็ตามหัวมันเถอะ ผมเคยวิจารณ์แล้วก็พูดไว้ ดูไอ้ตัวสำรองไอ้นั้นอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ตัวนี้ดูให้ดีๆดูให้ดีๆมันมีของดีไปรอบลึกๆแน่ หัวใจมันดีอ่ะ แข็งแรง หน้าเสือก็สู้ไปดูราชศักดิ์ครับเข่าเหมือนกันแหละแต่ก็หลากหลายพอได้ตัวนี้กระดูกแข็งโป๊กกว่าถ้าจะเอาเรื่องนี้ต่อยมานานกว่าแน่นอน ผ่านเบอร์ดีๆของแข็งๆมาเยอะ แต่ว่าประเภทไปไม่ลามาไม่ไหวนะจ๊ะ นะครับ ท่านเจ้าพระคุณ ไอ้ราชศักดิ์ไปไม่ลามาไม่ไหว ทำเขาได้โดนไม่ได้ครับธาตุมวยหัวใจมวยบางเฉียบ ก็ต่อยหน้าโดนหัวใจครับเตะขาก็โดนหัวใจอ่ะ เห็นหมัดศอกนี่ไม่ได้เลยไอ้นี่แพ้หมัดแพ้ศอกโดยตรงเลย นอนแบบแผ่หลาไม่คิดจะลุกขึ้นสู้ครับ มวยอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าต่อยปุ้งหล่นลงไปลุกขึ้นมาสู้ไอ้คนที่จะเสียอยู่ ก็มาสาวต่ออีกฝั่งตรงข้ามคืนให้เสียน้อยลงจากจะเสีย100,000ก็มาต่อสัก21คืนมาสัก10,000ก็จะเสียแค่90,000ถ้าไอ้แผ่หลาเลยเสียเต็มแสน ไม่ดีแล้วเวทนี้ก็ดูว่าคุมด้วยนะน้องมันคุมด้วยนะครับคู่นี้เนี่ยรูปร่างเนื้อตัวถือว่าเนื้อตัวดีทั้งคู่นะครับ ไอ้ราชศักดิ์ได้ลอยกว่าดูได้หนาไอ้อนันตชัยนี่ดูบางๆหน่อย คู่นี้กับเรท74นี้ก็แพงอยู่แต่ก็ชิวๆอย่างที่บอกตอนต้น ใส่เลยครับเล่นแบบไม่ต้องหำหดนะ เล่นเลยแข็งโป๊กตัวที่หนึ่งไปเลยครับ เล่นแบบไม่ต้องกลัวหำหดครับ ใส่นับน็อกมาด้วยเลยนะครับคู่นี้ใส่เข้ามาเลยนับน็อกด้วยเล่นแบบไม่ต้องกลัวหำหดแข็งโป๊กตัวที่หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวให้แข็งโป๊ก2ตัว มันอาจจะเลทสูงหน่อยแหละถ้าตั้งมา74เนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะบอกว่าไหนบอกไม่ให้มวยเลทแพงนี่นั่นมันให้2ตัวมันก็ต้องบวกตัวนี้ไปด้วยนะครับแข็งโป๊กเล่นแบบไม่ต้องกลัวหำหดไอ้อนันตชัยลานาวัตไซตัวที่หนึ่ง เล่นนับน็อกมาด้วย มอบคู่นี้ คู่ที่3เพชรสยามจอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์121พบกับ2พยัคฆ์ JP Power ไอ้นี่ซุ่มซ้อมอยู่สจเล็กเมืองนนท์นะครับรอบนี้2พยัคฆ์ เลทเปิดใครต่อรองครับคู่นี้ใครต่อรอง 7:50 น.เลทแบบนี้ ไอ้เพชรสยามนี่ซ้ายจัดจ้านแม่นคมเลยนะครับอาวุธสวยงามคลาสสิกมองแบบนี้ กระดูกแข็งโป๊กผ่านเบอร์ดีๆของแข็งๆมาเยอะ แต่ผมมองว่าจังหวะมวยเพชรสยามช้ากว่ากิ๊กมึงกิ๊กบักใหญ่เลยแหละกิ๊กหนึ่งกิ๊กใหญ่ๆเลยช้ากว่า เคยขึ้นจะเป็นยอดมวยแต่วาสนาไปไม่ถึงเอาตรงๆไปแพ้ยอดมวยตัวจริงเสียงจริงอ่ะไอ้ขุนศึกเล็กอ่ะเสียของเลยอ่ะไปแพ้ขุนศึกเล็กควันนี้ดีฟอดีแตกใจหดตดหายไปเลยแล้วก็ฟอร์มนี่ลุ่มดอนยับเยินร่างกายไปไม่ได้เลยหลังจากแพ้ยอดมวยตัวจริงมาชัดเจนนะครับ ไม่รู้อ่ะคนที่ขึ้นไปชิงยอดมวยกับไอ้ขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนน่ะพอแพ้มันทีไรนี้ไฟต่อไปนี่แย่หมดเลยไอ้วันชัยน้อยขนาดหัวกะทิเนี่ยกลับมาป้องกันแชมป์ยังแย่เลย ไม่รู้ว่ามันมีของอ่ะเหมือนไก่ชนอ่ะ ไอ้ขุนศึกเล็กบุมเด็กเซียนผมวิจารณ์แบบนี้เลยนะ มันมีเกล็ดอาฆาตแข้งพยาบาทถ้าเป็นไก่ชนเขาเรียกตีให้เสียไก่เลย นะครับ มันอาจจะมีกำไรพันลำเหน็บเสือซ่อนเล็บจอเข้ขบฟัน กากบาทหน้าเดือยก็ได้นะครับ มันก็เป็นไปได้นะ คนที่ขึ้นฟอร์มดีๆแย่งจะเป็นยอดมวยกับไอ้ขุนศึกเล็กเนี่ยถ้าไปแพ้มันนี่เสียมวยทุกคนเลย ขวัญนี้ดีฟอร์มหมดเลยสังเกตนะครับ ไปดูสองพยัคฆ์ครับ ครบเครื่องรวดเร็วไว จุกจิกจัดจ้านพอกันแหละไอ้เนี่ยสดห้าวกว่าแหละช่วงนี้ฟอร์มมันเนี่ยก่อนหน้านั้นฟอร์มไม่ดีแต่ช่วงหลังนี้กลับมาห้าวเลยนะครับนะ หลังจากได้กลับถิ่นเก่าช่องเจ็ดสีเนี่ย ห้าวเป้งเหมือนเดิมนะครับนะกลับถิ่นที่เคยอยู่เคยสร้างมันไปง่ายกว่าต่อยช่องเจ็ดคนรู้ทั่วประเทศครับต่อยคู่แรกเดินตลาดคนยังรู้จักเลย ต่อยที่อื่นต่อยคู่เอกค่าตัวเป็นแสนเดินตลาดเขายังไม่รู้จักเลย ชัดเจนครับ กระดูกก็ไม่ธรรมดาหรอกครับนะเรื่องกระดูกไอ้ตัวเนี้ย มันก็ใส่ของแข็งๆมาเยอะแหละช่วงหลังเนี่ย แต่ว่ามันก็เวทเล็กกว่านิดนึงก็ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับร่างกายผมมองว่าดีกว่า วันนี้ ฟอร์มมันก็มั่นคงกว่ากัน หัวใจก็ถือว่าพอๆกันครับคู่นี้ถ้าจะเอาหัวใจธาตุมวยพอกันแต่ไอ้สองพยัคฆ์ที่ดูเหลื่อมกว่าคือร่างกายและก็ความไว วันนี้ซุ่มซ้อมสจเล็กเมืองนนท์ช่วงเทศกาลสงกรานต์ไอ้เพชรสยามซ้อมอยู่ที่สุรินทร์ การฟิตซ้อมต่างจังหวัดแบบนั้นช่วงเทศกาลผมมองไม่เข้มข้นแน่นอนเพราะลำพังเดิมๆเพชรสยามร่างกายมันก็ไม่ค่อยจะเข้าที่เข้าทาง ตั้งแต่แพ้ยอดมวยตัวจริงมา คู่นี้ฝีมือจ๋าชนกันเลยครับนะ โอกาสมีพอๆกันไม่ห่างนะครับคู่นี้ รูปร่างเนื้อตัวทีเนี้ย คู่นี้เขาเขียนกระดานผีว่ามันมา 122.6 ลด 1.6 เท่ากันนะครับ เขาเขียนแบบนั้นแต่ว่าความจริงเนี่ย ไอ้เพชรสยามลดประมาณสักปอนด์หนึ่งนะครับส่วนไอ้สองพยัคฆ์นี่ลด 1.6 แน่ลดแน่ 1.6 แล้วก็ลดเสร็จคนสุดท้ายลดนานกว่าใครเพื่อนนะครับเสร็จคนสุดท้ายนะครับไอ้สองพยัคฆ์เนี่ย คู่นี้นี่รูปร่างเนื้อตัวโอ้โห สองพยัคฆ์ทั้งได้ลอยทั้งเนื้อตัวดีมากอ่ะซ้อมกรุงเทพอ่ะสจเล็กเมืองนนท์น่ะไอ้นั่นซ้อมต่างจังหวัดติดสงกรานต์ด้วย มันจะมีชาวแวบหรือเปล่า มันไม่เข้มข้นแน่ คู่นี้นี่ก็แข็งโป๊กตัวที่2ไปเลยครับแข็งโป๊กตัวที่2สองพยัคฆ์ JP Power มองว่าการฟิตซ้อมนี่แหละช่วงเทศกาลนี่แหละแล้วก็เนื้อตัวมันดูดีมากๆเมื่อเช้านี้แล้วมวยอย่างนี้ครับฝีมือต่อฝีมือตระกูลพยัคฆ์เขาออกมาพูดแล้วนะเขา พันพยัคฆ์อะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าถ้าหลานเขาเจอมวยฝีมือเหมือนกันไม่มีทางกลัวไม่มีทางเสียเปรียบ ผมก็เห็นแบบนั้นเหมือนกัน ผมไม่ใช่ไปเชื่อเขานะผมเป็นนักวิจารณ์ผมก็ต้องมีภูมิมี IQ ของผม ผมก็เห็นแบบนั้นมาเหมือนกันถ้าไอ้สองพยัคฆ์เจอมวยฝีมือเหมือนกันมันจะต่อยแล้วไปก่อนทุกตัวเลยเพราะว่าตามมันไม่ทัน1 2 3เนี่ยมันไว แข็งโป๊กตัวสองพยัคฆ์ JP Power มันไวกว่าร่างกายดีกว่าแล้วกันแหละนะครับแต่งตัวนะครับนะ แต่งตัวหน่อย ไม่ใช่เอาฟังนักวิจารณ์แล้วโห มาบอกผมว่าเสียยับเสียนี่นั่นนะครับเอาตาไป เอาหัวไปไปหาเงินบรรยากาศเป็นแบบไหนก็ตามเขาไปเอาเงิน อย่าไปยึดติดเพราะว่าบรรยากาศสดๆอันนี้มันวิจารณ์ล่วงหน้า นะครับ ไม่มีใครรู้ตัวชนะล่วงหน้าแน่นอนครับนอกจากชนะแล้วขี้คุยกันเท่านั้นนะครับ ชัดเจนนะครับ เป็นแนวทางให้ท่านไปหาเงิน เล่นตามผมวิจารณ์เนี่ยมันแต่งกินได้ทุกคู่อยู่แล้วมวยชัดเจนอยู่แล้วครับถ้าไม่ขี้เหนียวอ่ะมวยเสมอมาเนี่ย ต่อ 2-1 5-2เนี่ยมันก็แต่งได้หมดแล้วนะครับ ก็เสมอมา100,000อ่ะ มวยไป 2-1เนี่ยท่านก็ออกไปลองสัก60,000มันซะ ก็รอผิวปากแล้วเงินที่เหลือใช่ไหมที่จะเป็นกำไรสองฝั่งน่ะ ที่เหลือนั้นน่ะท่านชอบฝั่งไหนที่กำไรมันมีอยู่ก็ไปยกใส่ฝั่งนั้นทีหลังโดยไม่ต้องลงทุนเลยทีเนี้ยถ้าได้ก็ได้เพิ่มมาอีกถ้าเสียก็ไม่ต้องเสียเงินเนี่ย ยากอะไรครับ ชัดเจนนะครับ คู่4คู่เอกรายการสิทธิชัยส.เดชพันธ์129โหมันปล่อยมาใส่กันเลยนะครับยกมาแทนทั้งคู่ครับ พบกับ ไอ้9ล้านสจแดนระยองมาแทนคู่ไอ้คัมแบ็กกับเพชรกิติไอ้เพชรกิติขอเลื่อนไปสัปดาห์หน้าที่วิจารณ์กันไว้น่ะ แม่มันต้องมีอะไรในกอไผ่แหละมาขอเลื่อนกันไปสัปดาห์หน้าความพร้อมความฟิตไม่พร้อม จริงๆอ่ะ ไอ้คัมแบ็กดีกว่าเยอะ88แล้ว10ล้อคู่นั้นน่ะก็เลยต้องมียึกยักกันหน่อยผมมองแบบนี้นะครับ มาเถอะถ้าใส่กันไม่มีอะไรกอไผ่เต็มๆดีๆเนี่ยคัมแบ็กเตะตายมวยวิจารณ์ไว้ก่อนเลยนะครับ เดี๋ยววิจารณ์แข็งโป๊กนี่เสร็จก็จะลงสัปดาห์หน้าล่วงหน้าให้เลยนะครับ คู่นี้มาแทนครับเลทเปิดเสมอสิทธิชัยเสมอสิทธิชัย 7:50 น.เลทแบบนี้ เมื่อเช้าเขาก็เขียนกระดานผีว่ามา129เท่ากันแหละครับตามเข้าไปแต่ความจริงไอ้สิทธิชัยมาลด 0.8 นะ แล้วก็ไอ้9ล้านก็มาลด 0.4 ปล่อยมาใส่กันนะครับ ยกมาก่อน1สัปดาห์สิทธิชัยนี่มวยเข่าครับเข่าล้วนๆแหละ ในนี่เหนียวนึบเลยดุดันขยันน้ำเลี้ยงดี สีเสื้อดังค่ายระดับโลกเลยในวันลุมพินีส.เดชพันธ์ แต่ว่าสิทธิชัยเนี่ยต่อยกลางวันไม่ค่อยชนะใครยิ่งเป็นช่อง7ด้วย นะครับผมมองแบบนี้ แพ้ไอ้ก้องภพอ่ะ ยาที่ฟันสมุนไพรไซโยกอ่ะไอ้ก้องภพมันก็แค่เงื้องาเงื้องาอยู่สิทธิชัยเนี่ยแพ้นะครับ แบบ เดินไปโดนตีนก่อนนะส่งมันนะเดินไปโดนก่อนค่อยไปจับตีอาศัยลูกขยันลูกแข็งแรง จับในตีตีตีทรงแบบนี้ไปดู9 ล้านครับครบเครื่องอาวุธเยอะกว่า กระดูกแข็งโป๊กพอกันละครับนะ ติดไม่ค่อยขยันไอ้9 ล้านสจแดนระยองเนี่ยต่อสุรัตน์แหละช่วงหลังเนี่ย แล้วก็ไม่ขยันแล้วออกมาโพสต์ว่าจะต่อยอีกเป็น100 ครั้งผมก็จะถอยแบบนี้อย่าพูดอย่าทำเราเป็นนักมวยอย่าไปล้อเลียนกับโซเชียลนะมันแรงนะยุคนี้ไม่พูดเขาก็ไม่ว่าเป็นใบ้หรอกครับน้อง ต้องออกมาขอโทษสิไม่ใช่มาพูดท้าทายแบบนั้น เพราะว่าคนไปโจมตีน้องมันที่ต่อยกับไอ้พรเสน่ห์ล่าสุดเนี่ยมันถอยแล้วไม่ค่อยออกอาวุธอาวุธดีกว่านะดีกว่าพรเสน่ห์หมด แต่ถอยอย่างเดียวเลย ถอยไม่ว่าเป็นทรงมวยถอยแล้วขยันหน่อยแล้วก็ไม่ใช่มาโพสเฟซท้าทายโซเชียลจะต่อยอีก100 ครั้งก็จะถอยอย่าครับมันจะไม่มี FC ถ้าไม่มี FC น้องจะชนะยาก มวยทุกวันเขาก็ต่อยให้คนเชียร์คนดันราคาไปชนะนั่นแหละ ไม่เอานะครับผิดพลาดกันได้ วันนั้นต่อยกับพรเสน่ห์ไอ้9 ล้านไม่แพ้หรอกอาวุธไม่แพ้อะไรเลย มันติดทรงถอยไอ้พรเสน่ห์ก็ไม่ได้ชนะอะไรติดทรงเดินขึ้นคอตีก็ไม่ได้ไอ้คุณเขาตังเมไม่มีตาน่ะขึ้นคอ9 ล้านตีไม่ได้แต่ว่ามันได้ทรงไปกอดเฟืออุญยุอุญยุไว้แล้วก็เต้นกัน ราคาก็ไหลลองไหลลองแล้วก็ชูเลยพรเสน่ห์วันนั้นวันนี้ถ้าทรงไอ้สิทธิชัยผมมองว่า แข็งแรงพอๆกับพรเสน่ห์แต่ลูกเหนียวลูกทน ไม่ถึงพรเสน่ห์นะ สิทธิชัย ชอบครับชอบมวยที่ไปก่อนชอบ9 ล้านสจแดนระยองให้เล่นมวยที่ไปก่อนแล้วก็แต่งตัวกินเดามาแทนนะ ขึ้นไปเล่นเลยครับขอให้9 ล้านขยันหน่อยวันนี้นะครับเพราะว่ามันไม่กลัวมวยทรงนี้ไอ้9 ล้านเนี่ยเดี๋ยวมันเตะตุ๊บตั้งขวางคาหักเหลี่ยมล้มราคาก็ไป2 3 1ก็เอาเงิน ชอบ9 ล้านครับให้เล่นมวยไปก่อนครับแพ้ได้ไหมแพ้ได้ นู่นเขากอดเฟือนแล้วมันไม่อยากดิ้นไปปลายนู่นนะครับ เล่น9 ล้านก่อนมันเห็นเงินก่อนนะครับขอแค่มันขยัน ครบถ้วนครับผมสนใจเข้ากลุ่มผม ID Line KIGK 9955 นะครับลายเสียง300ภาคสดๆจากขอบเวทีราคาไหลลื่นฟังง่ายลายพิมพ์200จังแนบกินกล่องฟาดมันก่อนเลยช่อง8ช่อง8ฟาดก่อนเลยนะครับ ไปดูบรรยากาศไปดูขาใหญ่ไปดูตัวเงินเขาสาดใส่กันมันชัดเจนอยู่แล้วครับไปสัมผัสกันเอาครับเงิน200 300ท่านหากินได้ครับ คู่ที่1ก้องสนั่นกับจากล้า มันต่อไม่ได้หรอกไอ้ก้องสนั่นต่อเพราะว่าอยู่ค่ายใหญ่สเดชพันธ์ต่อไม่ได้ ท่านที่ฟังผมวิจารณ์ตอนนี้ลองไว้ตอนนี้เลยนะครับนะชอบจากกล้าศูนย์กีฬาห้วยต้ม เดี๋ยวมวยขึ้นไปปะทะกันเนี่ยราคาท่านก็ออกตัวได้แล้วถ้าลองตอนนี้นะครับ อย่าแข็งโป๊กด้วยนะแต่ว่าเอา2โป๊กพอ3โป๊กมันพร่ำเพรื่อไป คู่ที่2อนันตชัยกับราชศักดิ์แข็งโป๊กตัวที่1เล่นแบบไม่ต้องหำหดไม่ต้องหำหด อาจจะแพงหน่อย 7-4 2-1 เนี่ย อาจจะแพงหน่อยแต่เล่นแบบไม่ต้องหดเล่นนับน็อกมาด้วยหมอบหมา คู่นี้ คู่ที่3เพชรสยามกับ2พยัคฆ์ เบียดแน่นอนแต่แข็งโป๊กตัวที่2 2พยัคฆ์ JP Power แข็งโป๊กตัวที่2ไอ้2พยัคฆ์นะครับ ดูได้หนาได้ใหญ่เนื้อตัวดีซ้อมกรุงเทพเทศกาล เข้มข้นกว่าแน่แล้วที่สำคัญมันไวกว่า มวยฝีมือด้วยกันนี่มันไม่กลัว ต้นๆมันจะไปก่อนให้ท่านแต่งกินก่อนแต่งตัวนะครับมวยช่วงนี้แต่งตัวทุกช่วงแหละไปหาเงินนี่ไม่ต้องโลกสวยหรอกโอ้ชนะแล้ว 8-0 10-0 เขาดูกันตอนเข้าบ้าน ไปทอดแหเนี่ย ปลาใครจะเต็มของเต็มกระชังเต็มกระบุงเต็มกระตาเงินใครจะเต็มกระเป๋าไม่ใช่ไอ้นี่ทอดแหบ่อยทอดแหบ่อยได้ปลาซิวปลาสร้อย ใส่มันเนื้อคู่สองคู่โป้งโป้งโป้งเข้าบ้านเลย ชัดเจนครับนี่คือวิธีไปหาเงิน คู่ที่4สิทธิชัยกับ9ล้านชอบ9ล้านสจแดนระยอง ให้เล่นมวยไปก่อนเล่นเลยครับเล่นเลยมันไปก่อนถ้า1 2 3ไอ้9ล้านมันไปก่อน ยก5มันชนะได้ไงอะ เล่นมวยไปก่อนแล้วแต่งกินก่อนนะครับต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ